จิตฝึกได้ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลาย จิตที่ไม่ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่รักษาแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่สังวรแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่สังวรแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่สังวรแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่สังวรแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สังวรแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สังวรแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ฝึกแล้วคุ้มครองแล้วรักษาแล้วสังวรแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลายจิตที่ฝึกแล้วคุ้มครองแล้วรักษาแล้วสังวรแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลีหรือเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ผิด มือหรือเท้าย่ำเหยียบแล้วจักทำลายมือหรือเท้าหรือว่าจักให้ห่อเลือด ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเดือยอันบุคคลตั้งไว้ผิด ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุนั้นจักทำลายอวิชชา จักยังวิชชาให้เกิด จักทำนิพพานให้แจ้งด้วยจิตที่ตั้งไว้ผิด ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตตั้งไว้ผิด ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลีหรือเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ถูก มือหรือเท้าย่ำเหยียบแล้วจักทำลายมือหรือเท้าหรือจักให้ห่อเลือด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเดือยอันบุคคลตั้งไว้ถูก ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุนั้นจักทำลายอวิชชาจักยังวิชชาให้เกิด จักทำนิพพานให้แจ้งด้วยจิตที่ตั้งไว้ถูก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตตั้งไว้ถูก